สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาแก้ไขนะครับแอร์ daikin inverter นะครับ อาการ แอร์ทำงานสักพักหนึ่งแล้วก็ตัดนะครับผม นี่นะครับก็ไล่ตรวจเช็คระบบน้ำยา ก็ปกตินะครับ ไม่มีการรั่วซึมนะครับ ตัวแผงคอยล์เย็นด้านในชุดมอเตอร์ปกตินะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มาไล่เช็คพวก ระบบแผงวงจรนะครับ เพราะว่าเช็คตัวที่รีโมทแล้วนะครับ มันไม่พบ อาการเสียนะครับ ไม่ขึ้น code นะครับ ก็เจ้าปัญหานะครับตัว capacitor ตัวสีดำนะครับ ตัวบนนะครับของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เสื่อมสภาพนะครับผม ทำให้แอร์ทำงานสักพักหนึ่งแล้วก็ตัดนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนแผงวงจร ใหม่ทั้งชุดนะครับผม ครับเปิดแอร์ทดสอบนะครับก็ กลับมาใช้งานได้ ปกตินะครับ ครับ จะ ทดสอบการทำงานของเครื่องอยู่ประมาณ15 นาที กินกระแสไฟที่ 2.0 แอมป์นะครับ เดี๋ยวรอพักนะครับรอนะครับ ตอนนี้มันกำลังดูร้อนออกมาจากห้องนะครับ